เปิดธุรกิจกำนันนกรายได้ย้อนหลัง ห้า ปี เห็นบอกมีเงินถึง แปดร้อยยี่สิบหก ล้าน เป็นกำนันไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะนะครับ ก็คงจะมีธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจนั้นสีขาวสีเทา เดี๋ยวลองมาตั้งข้อสันนิษฐานกัน ตั้งข้อสงสัยกันนะครับ ประวัติของพลตำรวจตรีศิวกรสายบัวมือปราบฝีมือดีที่ทำคดีสำคัญ โดนยิงดับสลดนี่นะครับ ประวัติเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่พูดถึงของลูกน้องหลายๆคนนะครับ ว่าเสียใจเพราะว่า บอกว่าแกเป็นคนดี เราไปดูกันต่อนะครับ ประวัติของทั้งสองท่าน กำนันนก แล้วก็ผู้ตาย ซึ่งก็เป็นตำรวจที่มีลูกน้องหลายคนชื่นชมนะครับ บอกว่าเสียใจที่หัวหน้าเนี่ยต้องมาตาย แล้วก็มันเร็วเกินไปครับ นะ บอกว่าเป็นคนดี แล้วก็ ช่วยเหลือลูกน้องมาอย่างสม่ำเสมอ สำหรับธุรกิจของกำนันนกนั้น เลี้ยงใหญ่ไฟกระพริบกันอยู่ตลอดวันเกิดทุกปีนะฮะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปร่วมอวยพรในตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนี่เป็นเหตุการณ์ที่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในช่วงปลายรายการนะครับว่า ผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีมากมากบารมีในเหตุในในในพื้นที่เนี่ย หากปล่อยเอาไว้หากพฤติกรรมการทำหากินไม่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขามีอาวุธครอบครอง ปล่อยให้เขารู้สึกเป็นใหญ่เป็นโตมีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองฝ่ายปกครองเข้าไป ดูแลอยู่บ่อยๆ การเหิมเกริมตรงนี้บวกกับสุราที่มึนเมาเข้าไปก็อาจจะเป็น เหมือนกับเลี้ยงงูเห่าเอาไว้นะครับสุดท้ายไปช่วยเหลือมันก็แว้งกัด นะครับ ตายนะครับอันนี้เป็นบทสะท้อนหนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้เราพูดถึงหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับการไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนร่วมหัวจมท้ายกันรู้จักกันหมดในจังหวัดผู้หลักผู้ใหญ่วันใดวันหนึ่งถ้าหากว่า บรรดาคนมีสีหรือว่าฝ่ายปกครอง ไปสนิทชิดเชื้อกันมากๆถ้าไม่ร่วมเป็นขบวนการเดียวกันบางทีก็แตกแตกแยกกันไม่ปราบต่างฝ่ายต่างใหญ่โตและสุดท้าย ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะครับสำหรับกรณีจังหวัดอื่นๆในอนาคตนะครับก็ต้องเตือนกันเอาไว้ด้วย เปิดธุรกิจกำนันนกรายได้ย้อนหลัง ห้า ปีเห็นบอกมีเงินถึง แปดร้อยยี่สิบหก ล้านเป็นกำนันไปเอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะนะครับก็คงจะมีธุรกิจส่วนตัวธุรกิจนั้นสีขาวสีเทาเดี๋ยวลองมาตั้งข้อสันนิษฐานกันตั้งข้อสงสัยกันนะครับ รายได้ย้อนหลังกว่าแปดร้อยล้านบาทนี้จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวงถูกยิงเสียชีวิตและบาดเจ็บหนึ่งนายที่บ้านพักของกำนันนกนายประวีณจันคล้ายกำนันคนดังในจังหวัดนครปฐมคนแรกคือพลตำรวจตรีศิวกรบัวสายบัวสสวสทลหนึ่งกกสองบกทลถูกยิงทั่วร่างกายเจ็ดนัดเลยครับเนี่ยบาดเจ็บสาหัสก่อนจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียชีวิตในเวลาต่อมาขณะที่อีกรายหนึ่งคือพันตำรวจโทวศินพันปี รองผกกสองบกทลถูกยิงบาดเจ็บบริเวณแขนซ้ายนี่นำตัวส่งโรงพยาบาลชนวนเหตุ นะครับเกิดจากกำนันพยายามจะโน้มน้าวขอวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งให้พรรคพวกที่อยู่ในสังกัดของพันตำรวจตรีศิวกรแต่ถูกปฏิเสธครับก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับนายประวินจันทร์คล้ายหรือกำนันนกและพบว่ามีความเกี่ยวข้องกับเหตุยิงตำรวจทางหลวงจนเสียชีวิตล่าสุดกำนันมามอบตัวแล้วที่สภ.เมืองนครปฐมวันนี้โอนย้ายคดีไปที่กองปราบเรียบร้อยแล้วด้วยลูกน้องที่ไปยิงก่อเหตุก็โดนวิสามัญตาย ซัดทอดใครไม่ได้อีกต่อไป วันที่เจ็ดกันยายนประวัติของนายประวีณจันทร์คล้ายกำนันคนดังคนนี้นะครับหลายคนสงสัยว่าประกอบธุรกิจอะไรนะเนื่องจากภายในบ้านที่เกิดเหตุมีสระว่ายน้ำแบบพูลวิลล่ามีโรงจอดรถที่เป็นห้องกระจกภายในมีรถหรูหลายคันจอดอยู่ทั้งเบลลี่รถมินิรถเบนซ์ จากข้อมูลกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพราะว่านายประวีณเปิดบริษัท ประวีกนกก่อสร้างจำกัดดำเนินธุรกิจก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยวัตถุประสงค์ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างโดยนายประวีณจันทร์คล้ายเป็นกรรมการเพียงคนเดียว ทุนจดทะเบียนณวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสองจำนวนสามสิบล้านบาท งบ นะครับกำไรขาดทุนล่าสุดปีหกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้าเพราะว่ามีรายได้รวม นะแปดร้อยยี่สิบหก ล้านนะครับแปดร้อยยี่สิบหกล้านฟังไม่ผิดหรอกครับแล้วก็มีเศษอยู่มีกำไรยี่สิบเก้าล้านมีรายละเอียดอย่างเช่นงบการเงินปีหกสี่มีรายได้หนึ่งร้อยสิบห้าล้านกว่ากำไรสุทธินะครับคิดเป็นห้าล้านกว่าๆงบปีหกห้ารายได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านกว่าๆนะครับกำไรสุทธิสองล้านกว่าๆซึ่งก็อันนี้งบก่อสร้างเราก็รู้กันอยู่นะฮะรับงานภายในจังหวัดว่าจะมี กำไรมันเหลือน้อยอยู่แล้วเพราะต้องเอาไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับก็คิดกันเอาเองแล้วกัน อะไรยังไงฮะให้ให้ได้บ้างนะครับมันถึงได้มีภาพของ ข้าราชการทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจเนี่ยไปร่วมงานวันเกิดอยู่ทุกปีนะครับที่เขาเปิดเผยออกมา แล้ววันหนึ่งในงานวันเกิดแบบนี้ ก็เลยมีเหตุการณ์ที่หมางใจกัน นะครับเอาล่ะมาดู ประวัติของพลตำรวจตรีศิวกรสายบัวมือปราบฝีมือดีที่ทำคดีสำคัญ โดนยิงดับสลดนี่นะครับประวัติเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่พูดถึงของลูกน้องหลายๆคนนะครับว่าเสียใจเพราะว่า บอกว่าแกเป็นคนดีเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวงที่ถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บอีกหนึ่งรายเนี่ยนะครับ คือคาบ้านของกำนันนกเองนี่นะ นะครับ รายแรกคือพลตำรวจตรีศิวกรสายบัว สวสทลหนึ่งกกสองบกทลถูกยิงทั่วร่างเจ็ดนัดนะครับคือผู้ตายนี่แหละครับเป็นสารวัตรตำรวจทางหลวงผู้ตายบาดเจ็บสาหัสทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่อีกรายนะครับบาดเจ็บที่แขนนะครับคือพันตำรวจโทวสินพันปีนะครับถูกยิงที่แขนก็นำตัวส่งโรงพยาบาล มีรายงานว่าชนวนเหตุดังกล่าวเกิดจากกำนันพยายามโน้มน้าวขอวิ่งเต้นตำแหน่งให้พรรคพวกที่อยู่ในสังกัดของพันตำรวจ ตรี ศิวกรแต่ถูกปฏิเสธ ส่วนประวัติของผู้ตายเนี่ยนะครับตำรวจคือพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวเนี่ยจบโรงเรียนประถมศึกษาชั้นมัธยมต้นโรงเรียนฤทธิยวิทยาลัยก่อนจะเข้ามาเรียนโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นห้าสิบเอ็ดและโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่หกสิบเจ็ดโดยอยู่ในชมรมฟุตบอล หลังจากจบ เข้าบรรจุครั้งแรกเป็นรองสารวัตรประจำโรงเรียนนายร้อยตำรวจก่อนย้ายไปเป็นรองสารวัตรกกหนึ่งกองปราบปรามนะครับยศร้อยตำรวจโทยศร้อยตำรวจเอกจากนั้นสามสิบพฤศจิกายนปีหกสามได้เลื่อนเป็นว่าที่พันตำรวจตรีตำแหน่งสวกกหนึ่งบกปต่อมายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีหกห้าได้รับแต่งตั้งเป็นพันตำรวจตรีย้ายมาเป็นสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกกสองบกทลครับ ด้านการทำงาน มีรายงานว่าทำคดีสำคัญมาแล้วหลายคดีสมัยอยู่ที่กองปราบปรามเช่นคดีแก๊งตกพระ ตุนเหยื่อสูญเงินกว่า สามแสน นะครับจับกุมแก๊งเสียโป้อภิรักษ์ ชัดอานนท์ชักชวนเล่นการพนันออนไลน์หนึ่งในทีมจับกุมแยมธมนพันธ์อดีตนางเอกพร้อมสามีข้อหาเปิดเว็บพนันออนไลน์เว็บโป๊ยึดทรัพย์ได้มากกว่าเจ็ดร้อยล้านบาทรวมถึงอีกหลายคดีสำคัญครับ หลังจากที่ย้ายไปทำงานในสังกัดกองบังคับการตำรวจทางหลวงก็มีผลงานสกัดจับแก๊งขนยาเสพติดรถกระบะนะครับ ในช่วงของถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ ตำบลห้วยโรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้า สองแสน เม็ด นะครับ ประวัติคุณงามความดีในหน้าที่การงานนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์